สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตักลูกไรครับผม ที่เลี้ยงไว้ครับ นี่ครับเอามากองครับผม มันจะมี ลูกไรแล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็หนอนแดงครับผม อยู่รวมกันครับผมนี่ครับ หนอนแดงก็อยู่ข้างล่างครับผม จะมากองครับผมกองให้ปลากินครับผม นี่ครับ เยอะเลยครับ ตักมาจากบ่อที่เลี้ยงไว้ครับผม มันก็จะมีหนอนแดงมี ลูกน้ำด้วยครับผม นี่ครับ ก็ กอง ลงไปข้างล่างครับผม ให้ไรมันตกไปอยู่ข้างล่าง หนอนแดงก็จะอยู่ข้างบนครับผมหนอนแดงกับ ลูกน้ำครับไว้ให้ปลาใหญ่กินครับผม ไรแดงก็เอาไว้ให้ปลาเล็ก กินครับผม นี่ครับ แน่นๆนะครับผมลงมาข้างล่าง นี่ครับ ไรแดงทั้งนั้นครับผม ตัวใหญ่ๆครับ ผมกองเสร็จแล้วก็จะมีแต่ไรล้วนๆครับผม ไว้ให้ปลาเล็กครับ ที่กอง ออกมาก็จะเป็นหนอนแดงครับผมกับลูกน้ำ นี่ครับ เราก็มาให้ปลากินครับผมปลาตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ จะมากินกันเต็มครับผมอันนี้ ลายธงชาติครับผม ปลากัดลายธงชาติ อันนี้มัตติครับผม multicolor นี่ครับ เอามารอแล้วครับผมเราก็เอา มาให้เขากินครับผมนี่ครับ เขาก็กินครับผม มารอกินกันเต็มเลยครับผม